ครับ สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ซุหม่องซุบ่อนครับ มื้อนี้ก็สิได้เปิดราคางัวแม่ลูกครับ ลดราคาครับพี่น้อง ครับ ลดราคา 33,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เบิ่งครับ นี่ แม่ลูกแรกครับ ได้สดครับ ได้หนาครับ ความสูงแม่นี่ 145 บวกลบเลยครับ รับประกันแข้งขา ขาทกขาถอนครับ เดือนหนึ่งครับ ครับ เป็นเครื่องแดงเด้อครับ หางก็เป็นหางแดงแหละครับ บีฟมาสเตอร์ ครับ เป็นสไตล์ของเขาล่ะครับ สูง หนาใหญ่ดีครับ ครับ ลูกอยู่ประมาณ 7-8 เดือนครับ ลูกก็สูงแล้ว เมตร 10 เมตร 20 ไปเด้อครับนี่ เบิ่งนี่ เด็กมาคมกินนม กินนมดีดีครับพี่น้อง นี่ผมสิจับแยกซะบ่ครับ นี่ วนกินแต่นมเบิดมื้อ <laughs> จับแยกซะบ่ คันแยกลูกเนี่ย 13,500 ครับ แม่ 22,000 นะครับเด้อ เราไปลุ้นเอาครับ อาจสิท้องครับ เดือนกว่า 2 เดือนครับ บ่ได้ตรวจท้องครับ ไปลุ้นเอาครับ แต่ว่าทับมาแล้วล่ะ เอา เฮาบ่ได้ตรวจเด้อครับเด้อ ครับ มักเอาเบิดเลยก็ได้ครับ 33,500 ครับ ก็โทรมาหลายดอกครับ หั้งบ่ทันได้ราคากันปานใดครับ เทิงไกลแหน่ เทิงบ่มีเวลาครับ นั่นล่ะครับ ผมว่าน่าเลี้ยงน่าเก็บนะครับ มันใหญ่ดี หนาดีครับ เบิ่งเลยครับ เต้านมดีดีครับ นมตึงเป๊ะ นมซีบ่มีติ่งเลยครับ ทอกันเป๊ะเลย แหลมปิดดีดีครับ เล็บ <laughs> เล็บสีชมพูครับ ขาดี เล็บดี เล็บงาม คู่หน้าคู่หลังเลยครับ บือลึงดี หนังหนาดีครับ ครับ บือลึงยอดต้นๆ ดีดีครับ กินหญ้าดี บ่ต้องห่วงครับ กินดีซุแนวครับ เอาเฟียงให้กินกับแปนลิ้นนะครับ นั่นแหละ มันมีหญ้าก็เล็มเนี่ยครับ ไถเบิดแล้วบัดนี้ครับ หว่านเบิดแล้วครับ เขากำลังเกิดครับ ยังว่าสิไถหว่านหญ้าไหม สิหว่านบ่ พอเบิ่งอยู่นี่ ลางเทื่อก็ คันบ่หว่านไว้จั่งซี้ก็สิบ่มีหญ้าให้งัวกิน เวลางัวมาพักไว้ครับ เหลือโตน นี่กินแต่เฟียงแห้งครับ 33,500 ครับ ส่งให้ฟรี นี่อยากแยกก็ได้ได้อครับเด้อ มักลูกเอาลูกมักแม่เอาแม่ลูก13,500หนาปึกเลย แม่22,000ครับ ครับนั่นแหละ กันแยก เอาไปเบิดรถครับ สิบ่ยาวหรอกครับผม ครับอันนี้แหละวนเบิ่งรอบๆให้ละอยู่กันดีปะเลย ครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ